และวันนี้ค่ะทุกคนค่ะเราจะมีการพูดคุยนะคะกับผู้บริหารนะคะจากบริษัท
ค่ะ
TMI หรือว่านะคะธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนค่ะวันนี้เราจะพูดคุยนะคะกับคุณธีระชัยประสิทธิ์รัตนพรกรรมการผู้จัดการและประธานกรรมการบริหารจาก TMI ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าในส่วนของผลประกอบการในไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยก็เติบโตค่อนข้างดีเลยนะคะกำไรทะยานถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาฟังทิศทางนะคะว่าเอ๊ะหลังจากนี้ต่อจากนี้เขาจะเดินเกมธุรกิจอย่างไรธุรกิจอุปกรณ์ส่องสว่างหรือว่าหลอดไฟจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงธุรกิจพลังงานที่เขาทำอยู่นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตนะคะพูดคุยกับผู้บริหารในรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับคุณมนครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ได้ยินบอลกับพี่มนชัดเจนนะคะ
ครับ เจนครับ
อ่ะโอเคเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำก่อนนะคะว่า
อ่า
TMI เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ บริษัทธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า
ค่ะ
TMI เนี่ยก็ประกอบธุรกิจในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับระบบแสงสว่างนะครับมา สี่สิบ กว่าปีแล้วครับก็ ที่ผ่านมาเราอยู่ในธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจในเชิงอุตสาหกรรมนะครับก็จะผลิตในส่วนของหลอดไฟโคมไฟไฟถนนนะครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะพวกหลอดแสงสีเหลืองๆที่อยู่ตามท้องถนน High Pressure Sodium หรือว่าหลอด Metal Halide ที่ใช้กับพวกสนามกีฬาพวกนี้เราจะผลิตเดียวในประเทศไทยครับก็
ค่ะ
เราทำธุรกิจใน field นี้มาใน ก็ค่อนข้างที่จะจะจะต่อเนื่องนะครับแล้วก็เข้าถึงทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น งานเทคนิคเฉพาะงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับก็
ค่ะ
ในช่วงสิบปีหลังเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับภาคครัวเรือนออกมาแล้วก็มีการเข้าถึงในทุกกลุ่มนะครับก็หลังๆแม้กระทั่ง สองสาม ปีนี้เองเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับหลอดฆ่าเชื้อที่ฆ่าเชื้อในส่วนของ โควิดหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆนะครับก็ออกมาครอบคลุมทุกกลุ่มครับ
ค่ะค่ะ
แล้ว
อืม
อืม
ก็ใน ย้อนหลังไปประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ลงทุนในกลุ่มของธุรกิจพลังงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจพลังงานที่เราเลือกลงทุนเนี่ยจะเป็นกลุ่มของชีวภาพนะครับโรงไฟฟ้ากับชีวภาพซึ่งเราเองเราก็ได้ได้มีโรงงานที่
ค่ะ
สมุทรสาครที่ชุมพรแล้วก็ที่กำลังจะจ่ายไฟอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็
อืม
ที่สุพรรณครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มที่ธุรกิจแรกก่อนนะคะหรือว่าอุปกรณ์ส่องสว่างเมื่อกี้บอกว่าเรามีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาฆ่าเชื้อโควิดตรงนี้เราเจาะกลุ่มไหนยังไงบ้างที่ผ่านมายอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ที่ผ่านมายอดขายดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
ค่ะ
ส่วนช่วงแรกที่นำเข้ามาส่วนใหญ่จะทำเป็น ซี เอส อาร์ ซะซะมากกว่าครึ่งเพราะว่าตอนที่เข้ามาเลยเนี่ยจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่การแพร่ระบาดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก็เลยต้องต้องช่วยเหลือนะครับเรามีทำเป็นโคมไฟชุดใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไปตามโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อที่เป็นเป็นไซส์ใหญ่เพราะใช้ในสถานที่ที่มันมัน
อืม
square meter มันเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นมันก็เป็นการเปิดตัวแล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับตามบ้านเรือนนะครับตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่า segment หรือกลุ่มนี้มันจะไม่ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์เดิมที่เรามีเพราะว่าผลิตผลิตภัณฑ์เดิมที่เรามีเนี่ยมันเป็นเชิงอุตสาหกรรมสมมติว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยขึ้นทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีปริมาณการใช้ค่อนข้างจะเยอะหรือคอนโดมิเนียมหรือว่าตามตึกสูงต่างๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้งานโครงการมาเนี่ยมันก็จะมีการใช้ค่อนข้างจะเยอะซึ่งทำให้ยอดของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ
ค่ะ
ยู วี ซี หรือว่าผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเองกับตัวตัวผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะมากแต่การตอบรับหรือการเจริญเติบโตเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับได้รับการ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ยอมรับแล้วเราก็พยายามจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มอื่นๆเข้ามาแล้วเราก็ได้ไปร่วมเทคโนโลยีกับทางญี่ปุ่นที่เป็นหลอดฆ่าเชื้อที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตลาดครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ เราคาดหวังหรือว่าตั้งเป้ายอดขายสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
คือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่มันเป็นตลาดเฉพาะนะครับก็ข้อดีก็คือว่าการเติบโตค่อนข้างจะสูงนะ
ค่ะ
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 ครับแต่เทียบเทียบอัตราส่วนแล้วยังไม่สูงมากแต่ว่า margin ค่อนข้างจะดีครับ
อืม
อืม
ก็เราคาดหวังว่ากลุ่มนี้จะจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในปีสองปีนี้ครับถ้า
ค่ะ
อืม
เราขยายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่เข้ามาเสริมอย่างอย่างอย่างทุกๆทุกๆ quarter ที่เราตั้งวางแผนเอาไว้อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชนะครับแล้ว
อืม
อ่าค่ะ
ก็
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นหลอดฆ่าเชื้อหลอดฟอกอากาศพวกนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ ที่บอก margin สูงนี่ถ้าเทียบกับเอ่ออุปกรณ์ส่องสว่างปกตินี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เอ่อถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เดิมที่ที่มีการขายอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหลอด
ค่ะ
แอล อี ดี หรือว่าหลอดเฉพาะทางหรือว่าหลอดในกลุ่มของโคมไฟ นะครับก็ margin จะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เป็นเป็น net profit margin นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในเนี้ยมันก็จะจะสูงขึ้นอย่างน้อยๆก็ต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ภาพมันเห็นชัดขึ้นครับถ้ามียอด
อืม ค่ะ
อืม
ที่โตขึ้นก็จะส่งผลให้เห็นเห็นในผลประกอบการชัดขึ้นชัดมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างนี้การแข่งขันมันมันมันจะมีการแข่งขันสูงไหมคะ มีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยโดดเข้ามาเล่นในกลุ่มพวก niche market หรือว่าตลาดเฉพาะเหมือนเราหรือไม่คะ
มีนะครับมีบ้างแต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากผลิตภัณฑ์ใหม่อ่ะมันจะครอบคลุมทั้งสคบแล้วก็ทั้งมอกก็
ค่ะ
ทำให้ผู้เล่นก็ไม่เยอะมากนะครับก็
อ๋อค่ะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเองที่ผ่านมอกก็ก็มีไม่มากอยู่แล้วแล้วก็ ประกอบกับต้องผ่านทางสคบด้วยก็ทำให้ จำนวน player หรือว่าผู้เล่นในในกลุ่มนี้ไม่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 เยอะเหมือนกับตลาด แอล อี ดี ที่ผ่านมาครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
แสดงว่านี่คือจุดเด่นของเราใช่ไหมคะเรามีทั้งในส่วนของมกของอะไรต่างๆมากมายเลย
ครับ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้าผลิตภัณฑ์ไหนที่มีมอกหรือมีมาตรฐานควบคุมหรือว่ามี standard เข้ามาบังคับเยอะขึ้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นจุดแข็งที่จะทำให้เราเข้าตลาดได้ง่ายเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราพยายามที่จะพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ให้ให้ให้สามารถที่จะแข่งได้ในระดับสากลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับระดับหนึ่งแต่เรื่องของราคาหรือว่าต้นทุนถ้ามีการนำเข้าที่ที่มากหรือว่าการแข่งขันค่อนข้างจะสูงตัวนี้จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเดินต่อไปก็ทำให้การเลือกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Smart Lighting ที่เราจะก้าวต่อไปหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่มเลยเนี่ยตัวนี้จะทำให้เรามันมี margin สูงขึ้นครับ
อืม
อืมค่ะเรามองว่าอุตสาหกรรมในส่วนของอุปกรณ์ส่องสว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันพ้นจุดต่ำสุดแล้วหรือยังทำไมเรามาเน้นในส่วนของพวกเอ่ออุปกรณ์หรือว่า lighting กลุ่มอื่นๆหรือว่า niche market มากขึ้นคะ
ครับ ต้องย้อนกลับไปประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วที่เราเราได้รับผลกระทบจากการเข้ามาของหลอด แอล อี ดี นะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ player เยอะขึ้นจากเดิมที่ยกตัวอย่างอย่างหลอดไฟ
ค่ะ
Metal Halide หรือว่าหลอดไฟ High Pressure Sodium ที่เราผลิตรายเดียวในประเทศเนี่ยกลายเป็นไฟถนนที่เป็น แอล อี ดี ซึ่งมีผู้เล่นมากมายหลายร้อยคนนะครับก็ทำให้การแข่งขันจะสูง
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วก็เราก็ปรับตัวปรับตัวการปรับตัวมันมีสองส่วนที่เราได้รับผลกระทบหนักก็คือกำลังการผลิตและเครื่องจักรในโรงงานซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราผลิตค่อนข้างจะเยอะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำให้เครื่องจักรเราอ่ะเหลือ
อืม
นะครับก็ตรงนี้เราได้ได้บริหารจัดการโดยการที่ไปรับงานที่ผลิตส่งต่างประเทศนะครับแม้ว่ากำไรจะไม่สูงมากแต่ว่าก็ทำให้ช่วยบริหารงานแล้วก็ช่วยในส่วนของ Fixed Cost นะครับก็เป็นแก้ปัญหาในระดับหนึ่งส่วนส่วนที่สองเนี่ยเราก็มีการปรับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของ
ค่ะ
แอล อี ดี เฉพาะกลุ่มนะครับเช่นที่ต้องใช้เทคนิคสูงสูงขึ้นมานิดนึงอย่างงานราชการหรือว่างานที่ที่ที่ต้องใช้ค่าแสงค่าลักค่าความสว่างที่คงที่หรือว่าที่ใช้ในการทำงานก็
อืม
ก็ ทำให้ภาพรวมของ Lighting เนี่ยตั้งแต่สามปีที่แล้วเนี่ยพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จะเห็นผลประกอบการของปีที่แล้วเนี่ยต่ำลงมานิดนึงก็เพราะว่า ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยเราได้รับผลกระทบของโควิดนะครับก็
อืม
ค่ะ
ในส่วนของของของโรงงานก็กำลังการผลิตน้อยลงแต่ว่าปีนี้ซึ่งไม่มีผลกระทบ จากโควิดเลยก็ทำให้ผลประกอบการมันค่อนข้างที่จะดำเนินงานได้ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
อืมค่ะอย่างนี้ในไตรมาสสามเนี่ยการผลิตอุปกรณ์ส่องสว่างก็น่าจะดีกว่าช่วงเดียวกันกับปีก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือจริงๆ ถ้าในส่วนของแสงสว่างเนี่ย ไตรมาสสองจะเป็นช่วง low season ที่สุดละ
ค่ะค่ะ
ครับก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีพอสมควร ก็คาดหวังว่าถ้าไม่มีอะไรที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคเหมือนปีที่แล้วหรือว่าปีที่ผ่านผ่านมาเนี่ยก็ในไตรมาสสามกับสี่ผลงานน่าจะน่าจะดีกว่าไตรมาสสองที่ผ่านมาครับ
อืม
อืมค่ะแล้วที่ผ่านมานี่เอ่อในตัวของรายได้หรือว่าผลประกอบการจากอุปกรณ์ส่องสว่างแล้วก็พลังงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสองทั้งหกเดือนที่ผ่านมาถ้าเทียบปีต่อปีก็ผลประกอบการโตขึ้นประมาณหกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเทียบเป็น
ค่ะ
quarter เลยเนี่ยโตขึ้นประมาณสิบเท่าหรือพันกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อืม
ก็
อืม
ค่อนข้างจะเห็นทิศทางในเชิงที่เป็นเป็นเป็นบวกมากๆเพราะว่าในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยได้รับผลกระทบหลายส่วนแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอสถานการณ์เป็นปกติเนี่ยผลประกอบการในส่วนของของการดำเนินงานก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่รวมของโรงไฟฟ้าที่ยังไม่ได้
ค่ะ
ซี โอ ดี ซึ่งตัวนี้โรงนี้จะเป็นโรงที่สามที่เรากำลังจะจ่ายไฟถ้าได้เนี่ยผลประกอบการมันก็จะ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 ดีขึ้นไปอีกครับ
อืมจะ
อืม
ซี โอ ดี เมื่อไหร่จะมีข่าวดีเมื่อไหร่คะเนี่ย
ตามกำหนดการจริงๆมันต้อง ซี โอ ดี ไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับพอดีมีเรื่องของฝนตกหน้างานแล้วก็เรื่องของวันหยุดก็เลยทำให้ตอนนี้เรื่องของการจ่ายไฟการซิงไฟก็เลื่อนมา
อืม
คาดการณ์ว่าน่าจะจ่ายไฟได้ไม่เกินสองอาทิตย์นี้ครับ
อืม
ครับใบอนุญาตออกเรียบร้อยครับ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะก็แสดงว่าจะรับรู้ในส่วนของรายได้เข้า คิว สาม ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้เล่าในส่วนของแผนของธุรกิจพลังงานหน่อยค่ะต่อจากนี้เดี๋ยวโรงสามจะ
อืม
ซี โอ ดี สองอาทิตย์ข้างหน้าแล้วต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตามแผนเนี่ยจริงๆแล้วโรงที่สามเนี่ยเราดำเนินการได้ช้ากว่าแผนเยอะเพราะว่าเราทำตั้งแต่มันเป็น greenfield เลยก็คือเรามาครับก็ได้ประชุมกันในในกลุ่มของผู้บริหารแล้วก็ทางบอร์ดแล้วว่าแนวโน้มเนี่ยเราคงไม่ทิศทางต่อไปเนี่ยการขยายงานคงจะขยายงานให้เร็วขึ้นจะไม่เน้นการสร้างเองแล้วน่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หากิจการที่มีการสร้างเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินงานแล้วเราเข้าไปดูแลกิจการได้เลย
อืมค่ะ
น่าจะเป็นในลักษณะนั้นทิศทางที่ไปก็จะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเร็วขึ้นแล้วก็มีนัยสำคัญเลยครับ
อืมค่ะพูดถึงเป้าหมายหน่อยเราตั้งเป้าในปีหกหกก็คือปีหน้าเนี่ยจะมีกำลังการผลิตเพิ่มอีกสักเท่าไหร่ตอนนี้คุยอยู่เท่าไหร่เพราะว่าบอกว่าอยากได้เร็วขึ้นละเร็วขึ้นกว่าปกติด้วย
ค่ะ
ก็เราคาดหวังว่าปีหนึ่งโตขึ้นประมาณ สามถึงห้า เมกะวัตต์นะครับก็
ค่ะ
โตต่อเนื่องไปประมาณห้าปีคิดว่า น่าน่าจะน่าจะน่าจะโตได้ไม่น้อยกว่าห้าเมกะวัตต์นะครับในปีหน้า
ค่ะ
งบลงทุนน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
สองถึงสามร้อย ล้านประมาณนี้บวกลบครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ แล้วกระแสเงินลงทุนแล้วพร้อมไหมคะสำหรับการที่จะเอ่อเข้าไปลงทุนในตัวของโรงไฟฟ้าต่างๆ
ครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้เราทางที่ปรึกษาทางการเงินก็ก็มีการออกแบบเครื่องมือทางการเงินที่พร้อมจะให้เราขยายต่อได้ได้ต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็คืออันนี้มันจะขึ้นอยู่กับผลงานของของโรงไฟฟ้าโรงที่สามที่ ที่เราออกหุ้นกู้ไปสองร้อยล้านนะครับว่า
อืม
อันนี้เนี่ยผลการดำเนินงานออกมาดีตามที่เราตั้งใจไว้ไหมถ้าผลผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนผมเข้าใจว่าเรื่องทิศทางของแผนการเงินเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะขยายได้อย่างต่อเนื่องครับ
อืม
อืมค่ะแอบถามหน่อยค่ะตอนนี้โอ้ราคาหุ้นนี่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยอันนี้คิดว่ามันเป็นผลของผลประกอบการของเราที่เราสั่งสมมาหรือว่าทำมาไหมคะตอนนี้ยืนสองบาทแล้วนะ
<chuckles>
ยืนเหนือสองบาทด้วย
ครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้านักลงทุนเนี่ยที่มีการติดตามอย่างต่อเนื่องจะเข้าใจว่าทางทีมผู้บริหารเนี่ยทำอะไรอยู่คือการเติบโตของของยอดกำไรของเราไม่ได้โตในลักษณะที่ที่ที่ผิดปกติมาก
ค่ะ
คือช่วงที่ผ่านมาที่เราติดลบในในในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดของ TMI
อืม
แล้วเราก็มีการตัวอย่างต่อเนื่องแล้วทางผู้บริหารเองเนี่ยทางทีมผู้บริหารเองเนี่ยก็พยายามจะสื่อสารว่าเราได้ทำอะไรแล้วเราได้แก้ไขอะไรไปบ้างแล้วซึ่ง
ค่ะ
ผมว่าแนวโน้มทิศทางต่อจากนี้น่าจะเป็นความมั่นใจของนักลงทุนมากกว่าที่ที่พร้อมจะลงทุนเพราะว่า ถ้าโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้ผมว่าทิศทางของ ของราคาหรือว่าทิศทางของผลกำไรในอนาคตน่าจะดีกว่านี้อีกนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคสุดท้ายค่ะสุดท้ายอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก TMI มากขึ้นค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการขยายตัวของเราเนี่ย น่าจะก้าวเข้าสู่ ธุรกิจพลังงานอย่างเต็มตัวแล้วก็แนวโน้มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับฐานค่าไฟ เพิ่มขึ้นหรือว่าแนวโน้มเรื่องของการขยายตัวของธุรกิจในกลุ่มนี้ผมว่าแนวโน้ม ที่สะท้อนออกมาเนี่ยมันมันค่อนข้างจะชัดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่สดใสแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงได้ในอนาคตแล้วก็ในส่วนของธุรกิจเก่าเราเนี่ยธุรกิจแสงสว่างก็เราก็พ้นจากจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจว่าในทุกๆปีน่าจะมีการเติบโตและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่มนต์ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะอ่า
ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของ TMI นะ
ค่ะ
บอลก็จับตาดูเขามาตลอดนะคะตั้งแต่ผลประกอบการติดลบพวกนี้ก็ว่าได้ตั้งแต่เริ่มศึกษาธุรกิจพลังงานจนตอนนี้มีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเองแล้วนะก็เรียกได้ว่าพัฒนาการเนี่ยก็มาใน
อืม ค่ะ
ทุกๆปีเลยนะคะส่งผลให้ผลประกอบการของเขาเนี่ยก็กลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนะคะแล้วทางผู้บริหารก็เล่าแล้วแหละว่าต่อไปนะก็จะไปลุกในส่วนของอะไรบ้างทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ส่องสว่างอ่าเดี๋ยวโรงไฟฟ้าก็จะทำแบบเร็วขึ้นนะคะก็น่าจะช่วยหนุนผลประกอบการนะหรือว่าการเติบโตของเขาให้เติบโตดีขึ้นต่อจากนี้ค่ะ
ค่ะ